มามาบุญครองเดินไม่ระวังเสียตังค์ไปแล้วหลักพัน เพราะว่าที่นี่มีงาน International Airsoft Show 2025 ที่ MBK ครับโซน 1 วันที่ 17-30 มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งเป็นงานที่ใครสนใจบีบีกันเนี่ยไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าจะมีร้านนะครับมาโชว์ของนะครับลดราคาสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวปืนบีบีกันหรือว่าเป็นสิ่งที่ใช้เกี่ยวข้องนะครับ ใครที่หาอะไรอยู่เนี่ยแนะนำให้มาดูได้เลยนะครับสำหรับงานนี้นะครับ ซึ่งปกติจะจัดครับปีละครั้งนะครับสำหรับงานนี้นะครับ แต่ผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะคือตอนนี้มันน่าจะจบไปแล้วแหละ ก็เลยตั้งใจว่าตอนแรกจะไปเดินดูนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับ แต่ว่าดันไปโดนของซะนี่ มาพาชมมาดีกว่าครับผมไปโดนอะไรกันมา ตัวนี้นะครับตัวปืนอะไรเอ่ยใครรู้จักไหมนี่คือตัว Dragunov SVD นะครับ เป็นตัว modern นะ เป็นงานของไซม่านะครับโอ้ยสวยมากๆเลยนะ ตัวนี้เป็นปืนไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นสามารถยิง semi ได้เนาะเป็นแนว sniper ยิงรัวนะ พอใส่ scope ตรงรุ่นแล้วสวยขึ้นมากๆเลยครับ ใครอยากดูรีวิวตัวนี้นะ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยว่าอยากดูรีวิวนะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้คลิปหน้า เจอกัน